เอาเอาทายก่อนนะ
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้พอเที่ยงเดินทางมาหาน้องมะลิ
น้องมะลิกับน้องอันน้องนิว
กับน้องนิวครับผม
น้องนิวกับน้องมะลิ
เพราะว่า ปู่กับย่าเพราะว่างวดที่ผ่านมาเขียนให้ได้ทั้งล่างทั้งบนแม่นบ่ครับผม
แม่นจ้ะ
เพิ่นเขียนให้จังไดก็ครับงวดก่อนนี่
งวดก่อนนี่เขียนให้ตัวไหนล่ะตาเตี้ย
หกห้า
หกห้า
หกห้าคนหนึ่งเขียนให้หกห้าบ่
แม่หนึ่ง
น้องนิวนี่เขียนหกห้าใช่ไหม
เออหนึ่งหกห้า
น้องนิวเขียนหนึ่งหกห้า
อ๋อน้องนิวนี่เขียนหนึ่งหกห้าน้องมะลิเขียนหกห้าให้
หกห้า
อืมครับผมเขียนให้ถูกทั้งสองคนท่านท่านผู้ชมเนาะน้องนิวนี่เขียนให้หนึ่งหกห้า ถ้าหมุนเรียนนี่ถือทั้งล่างทั้งบนเนาะ ถือทั้งล่างทั้งบน เพราะว่าหกกับเก้าตัวเดียวกันก็เป็นหนึ่งเก้าได้เนาะครับผมเนาะหกห้าก็คือคือหกห้าห้าหก อ่าครับผมเนาะมื้อนี้มีโอกาสดีครับเดินทางมาติดตามตัวเลขกับน้องนิวกับน้องมะลิ ให้น้องเพิ่นเขียนให้อีกครั้งหนึ่งก็ลองไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะบ่แน่งวดนี้อาจจะได้สามตัวตรงๆก็ได้เนาะครับผมเนาะเอาน้องมะลิมาหวัดดีอัน เอฟ ซี หน่อยแล้วเข้า
สวยๆด้วยสวย
หวัดดีค่ะหวัดดีค่ะครับผม
สวยทั้งสองคนเลยทั้งสวยกับน้องนิวน้องมะลิ
<laughs>
อ่าสวยสวยใหม่เร็วสวัสดีสวยก่อน
เนาะเด็กหน่อยคือเด็กหน่อยครับท่านผู้ชมถ้าจะไปถามเรื่องความฝันความหยังเพิ่นก็เว้ายากเว้าบ่เปลี่ยนดอกเพิ่นว่าเขียนอย่างเดียวว่าซั่นเขียนให้อย่าง
สวย
งวดที่แล้วบอกถือตัวใดนะ
เดียวเด้อว่าซั่นตา หนึ่งหกห้า
หนึ่งหกห้า
ห้า
น้องนิวเขียนให้
นะคะเนาะ
เขียนให้หนึ่งหก
หนึ่งหกห้าแต่ว่าน้องมะลิเขียน
น้องนิวเสื้อสีขาว
เขียนให้
ใช่น้องมะลิเขียนให้หกห้า
อืม
ถูกทั้งพี่ทั้งน้องแต่น้องถูกทั้งทั้งบนข้างล่างเลย เนาะเดี๋ยวเราถามเบิ่งไปนับกันว่างวดนี้น้องเพิ่นจะเขียนให้เป็นตัวใด อ้าวน้องมะลิหรือน้องนิวจะเป็นคนเขียนก่อน
ใครจะเขียนก่อน
ใครจะเขียนก่อนลูกว้าน้องมะลิจะเขียนก่อน
เอามาเลย
น้องมาลีจะเขียน
เอา
มาเลย
ให้
มาเลยเอาเอา
ขึ้นลูกขึ้นเลย
มาตรงนี้ก็ได้นี่มะ
ค่ะท่านผู้ชมเนาะได้มาติดตามตัวเลขกับน้อง
นิ้วไม่เขียน
มาเตรียมเพลงเนี่ยมันมันได้อยู่บนเรื่อง
น้องนิวกับน้องมะลิ งวดที่แล้วนะคะเนาะที่
นี่ครับ
ซอยเอื่อยน้องทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะ
ถาเบิ่งน้ำกันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
เขียนเลยเขียนเลยค่ะเขียน
น้องกำลังจะเขียนตัวเลขให้เบิ่งนะคะเดี๋ยวถาเบิ่งน้ำน้องนะคะว่า
ลองเขียนตัวใหญ่ลูกเขียนตัวใหญ่
น้องสิเขียนให้ตัวใดนะคะท่านผู้ชม
อ่าเขียนตัวใหญ่นะ
ตัวตามจริงพอเที่ยงได้ยินว่าน้องเขียนให้สามงวดได้ครับท่านผู้ชม
สองงวดสองงวดคุณ
สองงวดบ่
สองงวด
สองงวด
อืม
ครับน้องมะลิก็เขียนให้งวดก้อนศูนย์หก
พยายามจะทายอยู่ครับท่านผู้ชมบ่แม่นว่าบ่ทายให้พี่ท่านผู้ชมเบิ่งได้แต่ว่าน้องบ่บ่ให้ความร่วมมือแต่ก่อนจะบ่ให้ทายเลย
แล้ววันนี้
จะเขียนให้ก็บ่เขียนมีแต่ง้อแงจะไป
อืม มีงวดนี้เนาะ
มีงวดนี่ให้ความร่วมมือแบบดีเลย
งวดนี้น้องให้ทาย
โอ้ นี่ครับท่านผู้ชมน้องมะลิให้สามตัวตรงเลย
เอาบอกด้วยบอกด้วย เอาบอกด้วยตัวนี้ตัวตัวไหน
อะไรลูกนี่
สอง ห้า สาม
สองห้าสาม
เอาพูดใหม่ดิ
สอง ห้าสาม
น้องน้องมะลิเขียนให้
สองห้าสามครับท่านผู้ชมน้องมะลิเป็นคนเขียนให้เนาะ
เขียนไหม
เขียนให้สามตัวเลย
เอาน้องนิวเขียนด้วยน้องเขียนเอาน้องนิว
น้องนิวเขียนไม่ได้
เอาให้เราไม่เขียนแทนเอาบอกบอกพี่เขาตัวไหน
เอาสองตัวนะลูกเอาแค่อีกสองตัวพอ
สองตัวตัวไหนน้องมะลิ หาเบิ่งนำน้องนะคะ ว่าน้องสิเขียนให้ตัวใดนะคะท่านผู้ชมเนาะสำหรับเลขสองตัวนะคะ แต่ว่าสามตัวนี้น้องเขียนให้แล้วสองห้าสามบ้านเลขที่เขาเลยสามสองห้า
ขอ บ้านเลขที่บ้านเลขที่บ่เที่ยงเนาะ เลขหาสามสามหาเห็นหลายพร้อมครับท่านผู้ชม
ห้าอะไรเนาะ
น้องน้องมะลิอ่ะน้องนิวบอกพี่มะลิดิเขียนตัวไหน แล้วก็ชี้บอกด้วย
อ๋อตัดให้หาสามครับท่านผู้ชม
ห้าสาม
สองหาสามแล้วก็หาสามเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
ตัดให้หาสามนะคะท่านผู้ชม
วันนี้ให้ตัวเดียวกันเลยน้องมะลิกับน้องน้องนิว
น้องนิวบ่ได้เขียนครับ แต่ว่าน้องมะลิเป็นคนเขียนทั้งสองชุดเนาะแต่บ่เหมือนบ่อนงวดก่อนงวดก่อนนี่คุณตาคุณยายหรือว่าปู่ย่าเพิ่นบอกว่า เขียนให้หนึ่งหกห้าคนหนึ่งคนหนึ่งเขียนให้หกห้าผมก็คล้ายๆครับผม นี่คือตัวเลขของน้องมะลิเขียนให้เป็นของงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมเนาะครับผมเนาะ งวดก่อนน้องเขียนให้หกห้าเข้าตรงๆส่วนน้องมิวนั่นเขียนให้หนึ่งหกห้าเข้าทั้งล่างเข้าทั้งบนเนาะครับผมเนาะ แต่งวดนี้น้องมะลิบอกว่าขอเขียนให้ผู้เดียวเป็นสองห้าสาม ถ้าสองตัวก็ห้าสามตัดออกจากเลขสามตัวเนาะครับผมเนาะไก่ทุกท่านโชคดีโชคหมานเด้อครับไม่ถือสามตัวตรงๆสองตัวจังๆได้มีเงินมีทองใส่กันทุกคนเนาะสุดท้ายนี่พระเจ้าขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าให้มันหมานกันสุขทุกคนสวัสดีครับ